ถอดตู้แอร์ออกมาก็นำมาเช็ครั่วค่ะ เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนบริเวณจุดนี้ค่ะ ก็รั่วแบบรุนแรง ทำให้ภายในรถมีกลิ่นนะคะ ชัดเจน ก็เดี๋ยวไปดูเซตอะไหล่ใหม่ที่จัดลงให้ค่ะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Suzuki Swift ปี 2019 คันนี้ค่ะ หลักๆก็จะเป็นในส่วนของตู้แอร์ นี่ก็จะเป็นตัวตู้แอร์ใหม่ เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานศูนย์ค่ะ ตัว Expansion Valve ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 60,000 โลค่ะ ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ ตัว Expansion Valve ก็เป็นอะไหล่ของมาตรฐานเดนโซ แอร์คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่ให้ 1 ชิ้นค่ะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐาน Protect Filter สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 PM 10 ได้ดีค่ะ เหมาะสมกับสภาพอากาศบ้านเรา และคันนี้ก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ใหม่ให้ 1 อัน ตัวไส้กรองไดเออร์ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก 30,000 โลค่ะ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ข้อต่อที่เราถอดเปลี่ยนอะไหล่ เติมน้ำมันคอมพร้อม UV เช็ครั่วชดเชยส่วนที่รั่วออกไปค่ะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Suzuki Swift ปี 2019 คันนี้ค่ะ